ครับผมในคลิปนี้ก็จะมาสอนเพื่อนๆเนาะในการที่ว่าหา PNG ที่ไม่หลอกตานั่นเองนะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่จากการที่เราหารูปพื้นหลังโปร่งหรือไฟล์ PNG .png พวกนี้นะครับ เขาจะเกิดแบบก็จะเกิดแบบอ่า โดนหลอกนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ PNG แบบหลอก อ่าเห็นไหมครับ พื้นหลังจะไม่โปร่งเนาะ อันนี้คือ PNG ที่ผมได้มานะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะมี PNG ไฟล์หลอกเยอะมากเลยนะครับ ถ้า เพื่อนๆค้นหาในปัจจุบันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็จะไม่แก้ไขปัญหาตรงนี้กันนะครับ โดยผมจะมีเว็บไซต์ทั้งหมด ห้า เว็บไซต์ด้วยกันเนาะสำหรับแก้ปัญหาไฟล์ PNG ไม่หลอกตาครับ เพื่อให้การทำงานของเราง่ายขึ้นอีกขั้นนะครับ โอเค เว็บไซต์เว็บแรกนะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ผมใช้งานประจำเลยเนาะ ก็จะเป็นเว็บ พี เอ็น จี ทรี อ่าครับ นี่ครับผมก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ว่าผมใช้งานประจำเนาะในการหาไฟล์รูป PNG หรือ พื้นหลังต่างๆนะครับ ก็ ก็จะมีเงื่อนไขในการดาวน์โหลดนะครับ อย่างเช่น โหลดได้สองครั้งในหนึ่งวันนะครับ ได้สองครั้งในหนึ่งวัน สำหรับใครที่สมัครสมาชิกก็จะรับสามารถดาวน์โหลดแบบ .ai นอก .psd ไปแก้ไขต่อได้เลยนะครับผม ต่อมาครับเว็บไซต์ที่สองก็จะเป็น วี พี เอ็น จี นะครับ F เดี๋ยวอ่าครับ F A V P N G dot com ครับ ไม่เว้นวรรคนะครับผมไม่เว้นวรรคกันเห็นไหมครับ ลักษณะเว็บก็ จะดูแบบอ่ารกๆนิดนึงเนาะแต่ก็มีไฟล์ PNG มากมายเราเลือกค้นหาได้เลยนะครับ ก่อนก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ หรือล็อกอินด้วย Account เราก่อนนะครับ จะเป็น Google หรือ Facebook ก็ได้นะครับผมเป็น Gmail นั่นเอง นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเว็บไซต์เว็บที่สามนะครับ ก็ PNG Pic นะครับผม พี เอ็น จี pic dot com อ่า นี่ครับ ก็ดูรกตากว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ก็อย่างว่าครับ มีไฟล์ PNG มีคุณภาพที่คมชัดนะครับ เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ เพื่อที่จะดาวน์โหลดได้ฟรีเนาะ โอเค แล้วก็อีกเว็บหนึ่งก็คือ PNG บัวนะครับ อ่า นี่ครับผม ก็สามารถค้นหาได้เลยเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆก็สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ เพื่อที่เราสามารถมีสิทธิ์ดาวน์โหลดได้ฟรี เห็นไหมครับ ค้นหาอย่างไรก็ได้นะครับผม มีมากมายให้เราเลือกนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ห้าเนาะ เว็บไซต์ที่ห้า ชื่อว่าเว็บ ชื่อยาวหน่อยเนาะ สต็อก รู้สึกว่าชื่อสต็อก ที่เงียบไปไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ นึกชื่อไม่ออก ไม่ได้เข้าเว็บไหนนานแล้ว สต็อก ว่า L T นะครับ จะเป็นเว็บ คล้ายๆ อ่า Freepik เนาะ ก็จะมีในนี้ก็จะมีไฟล์ PNG เราดาวน์โหลดได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เอ้ย ไม่ใช่สต็อกดิ สต็อกเวเปอร์ อ่า จะเป็น Clean PNG นะครับ ผิดผิด ก็จะเป็นที่น่าเป็น Clean C L E Clean PNG อ่า ใช่ใช่ใช่ แบบนี้นะครับ เห็นนะครับ อ๋อ ลองเสิร์ชคำว่า อ่า เห็นไหมครับ ก็จะมีไฟล์ PNG เนาะ ให้เราดาวน์โหลดอีกเยอะเลยครับผม ก็เหมือนเดิมครับ ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ เพื่อที่เราสามารถมีสิทธิ์ดาวน์โหลดได้นะครับผม อ่า นี่ครับ ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาเนาะ และทำให้เรามี skill ในการหาไฟล์รูปที่ว่าไม่หลอกตาเหมือน PNG ที่เราค้นหาใน Google Image ทั่วไปนะครับ โอเคครับ ทริคเล็กน้อยแค่นี้ก็หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆได้นะครับ ในการค้นหาไฟล์รูปที่เราต้องการนะครับผม สำหรับใครที่ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ติดตามผมได้นะครับผม ขอบคุณครับ